ป๋าส่งันเหนื่อยเลยตอดเสื้อเลย ตอนนี้เรากําลังจะลงไปหาข้าวกินแถวเขื่อนป่าสักนะครับก็หลังจากแวะพักชมวิวที่เขาพญาเดินทงงว่าตอนนี้เราอยู่ที่เขาพญาเดินทงอยู่โอ้โหว,วิวสวยลมเย็นมากนะมีเพื่อนๆเขามากางตรงกลางเต็นท์ที่นี่ด้วยนะไปหาข้าวกินเวเจ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนาทียังเช้าอยู่เลยสวยจังเลย ส่งกันเหนื่อยเลยตอดเสื้อเลย <laughs> โชว์พุงไปเลย <_ d ance> ใช่ไหมเขาถ่ายตรงโน้นปะ่ะนี่ลุงขับทัวร์ลิงลุงขี่ทัวร์ลิง อบยัง คนไทยเลย <laughs> ถนนว่าก็ได้อยู่นะ เห็นชี้หมูอ่ะมีฟาร์มหมูแถวนี้แน่เลย ค่อยดีเลยอ่ะถ oh. <laughs> นนแปลกแยกเี๋ยวน้ำมันเหลือขีดเดียวแล้วทุกคนจะเจอปั๊มไหมเนี่ย oh. เราต้องหาปั๊มน้ำมันด่วน,วนเลย oh. จะถึงเขื่อนแล้วนะครับคิดว่านะคิดว่าน่าจะข้างหน้านี่แหละใช่เปล่าไม่รู้นะซ้ายขวาหน้าหลังคุณน้องชมวิวชิวๆชิวคิวคิวอิอิ จะประมาณเกือบ200รโลนะครับหมดได้ร้อยกว่าโลอาจจะเป็นเพราะว่ารถเรามันวิงว่งไ,ไหวด้วยเปล่ามันก็เลยกินน้ำมัน ตั้มหลอดก็ได้วะช่วงนี้ เติมได้ไงเลืออยู่ขีดเดียวเองอเละมากเลยวะเละมากเลยเฮ้ย <c oughs> นี่ดูดิ เป็นอะไรหายว่าหางปลาล่วงล่วงตั้แต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้น้ำตกสวนมะเดื่อสวนมะเดื่อมะเดือมะเดื่อเหมือนนครนายกเลย ทำไมมันเอียงเยอะจังวะหาอะไรมาลองหน่อยดิไปกินข้าวกินข้าวเออ,อเ,เดี๋ยวเรามปกินข้าวก่อนนะทุกคน Three days later ไปฮะเขื่อนปลาสากต่อวัยรุ่น แล้วเราต้องไปทางไหนวันนี้นคืนปลาสักชิรธิโอ้โหตอนนี้รถแต่ละคันคือเละมากนะทุกคน<ห>เพราะว่าเราลุยฝนกันมาเมื่อเช้านะฮะเพื่อกินข้าวมาเสร็จก็เดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปก่อนไม่อยากถ่ายรูปเลยนะรถคือสภาพไม่ได้เลยสภาพรถคือแบบยับมาก รน่าจะมาเป็นจเจ้าแรกๆเลยนะฮะเพราะว่ายังเช้าอยู่ ชิวปิดชิวเอาชิวลงอ่าอาแล้วเราหาทุ่งหญ้าไม่เจอฮะทุกคนแป๊บหบนึง่งตามมาตามมา ราจะไปรถไฟลอยน้ำนะครับทางรถไฟลอยน้ำสูรอากาศให้เต็มปอดก่อนสดชื่นดีจริงๆเลยแถวนี้ เอาเลยเหรอไอ้ชีอะไรวะแมพมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกคนไม่ได้ไม่ได้ <c oughs> วนรถกลครับหลองอีกแล้วอีกท,ทางเลี้ยวเมื่อกี้ปะวะที่เห็นทางรถไฟแหลมๆอ่ะตรงไปอีก มันตามเราไม่ทันนะ่ะเราขี่เร็วเกินไปอะ่ะน่าจะใช่น่าจะข้ามทางรถไฟตรงนี้ไปแน่เลย

ชั้นเข้ารถลงตรงไหนวะเอารถลงตรงไหนอ่ะนี่ไงทางรถไฟพื่อมีรถวิ่งลงไปอยู่นะ มันต้องไปลงข้างหน้าปะ่ะไปลงข้างหน้าลงข้างหน้านุน่นข้ามทางรถไฟไปอ่ะ นู้นเหรอไปลงข้างหน้าเหรอไปดิเลี้ยวลงนี่เหรอเราจะตามเขาไปนี่บุกป่าลงไปเลยเหรอเจ็ดแค่ไม่เหมือนแต่ตรงทางลงตรงต้นๆตรงนั้นน่ะลงต้นต้นทางอ่ะเขาจะเอาทางลงตรงต้นต้นทางเนี่ยที่มีรถลานรถลงไปเยอะบางทีลงไปลงไปข้างหน้าโอ้โหไกลไปเหรอไม่เราถ่ายข้างบนก็ได้ไม่ต้องลงไปก็ได้ สุดเราก็เจอทางลงแล้วนะฮะทุกคนโอ้โหหาทางลงยากมากนู้นอยู่ตรงนู้นนะเราเลยมาเลยทางลงมากว่าจะได้รูปนะต้องถ่ายให้สวยถ่ายไม่สวยไม่ได้แล้วนี้เหนื่อยอยู่วนไปวนมาวนหาทางลงนะฮะ Something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hell sure that I don't become you. I ha! have no regrets. Yeah, I'll up my chest. i never forget what it's like to be in debt. Babe, stabbed in the back, bed, I show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain. You already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own.